อยู่ดินกินดี โดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีค่ะ อรไทยสวัสดิชัยกุล ผู้จัดการแขวงบางชัน กรุงเทพมหานคร จากโครงการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย สังกัดสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ ในวันนี้จะนำองค์ความรู้ด้านการใช้เทคโนโลยีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่เห็นเป็นขวดขวดหลายสีตรงนี้นะคะ ในการจัดการกับวัสดุเศษเหลือในครัวเรือน โดยตัวอย่างที่นำมาเสนอวันนี้ก็คือเศษกระดูกจากกระดูกซุปค่ะ โดยเราจะใช้กระดูกซุปนี้เป็นอาหารในการเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โดยหลักการทั่วไปแล้ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะมีหลายสายพันธุ์ และจะปลดปล่อยรงควัตถุสีออกมาได้หลายสี ตัวอย่างที่นำมาแสดงวันนี้นะคะ ก็จะมีสายพันธุ์สีเขียว สีม่วงแดง และที่เห็นเป็นสีส้มนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับสีเขียว คือเป็นกลุ่มเดียวกันค่ะ แต่เขาจะให้เฉดสีที่ค่อนข้างหลากหลาย อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะสายพันธุ์ใดก็ได้ เป็นหัวเชื้อในการย่อยโปรตีนและไขมัน น้ำเปล่านะคะ ภาชนะปากกว้างที่จะสามารถใส่กระดูกเข้าไปได้ทั้งชิ้นนะคะ ภาชนะตวงค่ะ จะเป็นถ้วยตวงหรือว่าจะเป็นขวดตวงก็ได้ และอันนี้นะคะเป็นกระชอนหรือตะแกรงก็ได้นะคะ ที่จะเอาไว้กรองเศษกระดูกและเศษเนื้อออกจากน้ำเพื่อที่จะนำน้ำไปใช้ต่อไปค่ะ การเตรียมนะคะ สัดส่วนก็คือเราจะมีภาชนะปากกว้าง กระดูกซุป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้เราจะเตรียมปริมาตร 2 ลิตรนะคะ ดังนั้นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ใช้เนี่ยก็จะใช้ 300 ml ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เราจะเริ่มเลยโดยการนำกระดูกซุปไซส์ประมาณถ้วยซุปประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปในภาชนะปากกว้างค่ะ เมื่อใส่ลงไปแล้ว เราก็นำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหัวเชื้อของเราใส่ลงไปค่ะ 300 ml ในปริมาตร 300 ml เราจะใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ 1,700 ml ค่ะ ก็จะได้ปริมาตรรวมเป็น 2 ลิตรพอดีนะคะ นี่ลิตรที่ 1 นะคะ แล้วเราตวงน้ำเพิ่มนะคะ อีก 700 ml แล้วก็ใส่ลงไปในโหลภาชนะของเราได้เลยค่ะ เราสามารถใช้ไม้คนหรือว่าเราจะปิดฝาไปเลยและเขย่าก็ได้นะคะ แนะนำให้หา ไม้หรือว่าช้อนมาคน หลังจากนั้นเนี่ย นำขวดโหลนี้ตั้งไว้ที่โดนแสง ไม่ต้องโดนความร้อนมากนะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์ จุลินทรีย์เนี่ยจะย่อยเนื้อที่ติดอยู่กับกระดูก ก็จะสกัดโปรตีนไขมันออกมา แตกตัวเป็น กรดไขมันอิสระ แล้วก็กรดอะมิโน หรือว่าสารอนุพันธ์ของกรดอะมิโน ซึ่งมีโครงสร้างคล้ายๆกับฮอร์โมนพืช แล้วเราจะสามารถนำ จุลินทรีย์เหล่านี้นะคะ มากรองแล้วก็บรรจุใส่ขวดเก็บไว้ได้ค่ะ นี้จะเป็นวิธีการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งพืชใบ พืชต้น แล้วก็ใช้บำรุงดินได้ด้วยค่ะ หลังจากที่ผ่านกระบวนการย่อยสลายแล้วนะคะ เราจะมาทำการกรองออกโดยใช้ภาชนะปากกว้างอีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็หาที่กรอง ถ้าหาไม่ได้ก็คือหากระชอนหรือว่าตัวที่สามารถกรองได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะกรองเอากระดูกและเศษเนื้อนะคะ ออก ก็เทออกไปเลยค่ะ ก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีอันนี้เป็นกระดูกเป็ดผสมกับปลานะคะ สายพันธุ์ของจุลินทรีย์ที่ใช้ในขวดนี้จะเป็นสายพันธุ์สีเขียว เขาก็จะมีเศษเนื้อแล้วก็ กระดูกเนี่ยปนออกมา แล้วก็จะมีอยู่ในขวดบ้างเล็กน้อย แล้วก็จะค่อยๆเอาเขาออกมาภายหลังนะคะ เราสามารถที่จะ นำ จุลินทรีย์ที่อยู่ในขวดโหลนี้ไปบรรจุใส่ขวดเพชร เพื่อแจกจ่ายให้สมาชิกได้ใช้งานต่อไปได้ค่ะ หรือว่าจะให้เขาอยู่ในนี้แล้วก็ค่อยๆตวงไปใช้ก็ได้ สำหรับกระดูกนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าในการล้างทำความสะอาดเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเราทำความสะอาดเขาดีแล้วเนี่ย อาจจะล้างหลายน้ำหน่อยนะคะ ก็สามารถใช้น้ำเนี่ยไปรดน้ำต้นไม้ได้เลยทันที แล้วก็ตัวกระดูกเนี่ย เอาไปตากให้แห้ง ทำเป็นปุ๋ยกระดูกเพื่อบำรุงต้นไม้ต่อไปได้อีกทอดหนึ่งด้วยค่ะ หลังจากที่เอากระดูกออกแล้วนะคะ จะเห็นว่ายังมีเศษเนื้อเนี่ยติดอยู่ที่กระชอน ซึ่งอาจจะเป็นเศษของไข่ร่วมด้วยนะคะ เปลือกไข่ที่ใส่ลงไป ตัวเนื้อที่ไม่ย่อยแล้วเนี่ยเราสามารถกรองออกได้แล้วก็วางใส่กองปุ๋ยหมัก หรือว่าจะเอาไปบำรุงดินปรุงดินเพิ่มเติมได้เลยค่ะ จากในภาพนะคะ จะเห็นว่าเป็นภาพของกระดูกชนิดต่างๆที่ หลังจากผ่านการหมักแล้ว ในตาข่ายสีแดงนะคะ หรือสีส้มแดงเนี่ย จะเป็นกระดูกซุปที่เราสามารถใส่ไว้ในตาข่ายอย่างนี้ แล้วก็ตากลมไว้ได้หรือตากแดดได้นะคะ นี่เป็นตัวอย่างให้เห็นลักษณะของ เนื้อกระดูกที่ผ่านกระบวนการย่อยแล้วอะค่ะ เขาก็จะมีรูพรุนเพิ่มขึ้น ดังนั้นจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะสกัดเอาไขมันต่างๆ โปรตีนต่างๆในกระดูกรวมถึง คุณสมบัติของปุ๋ยกระดูกเนี่ยละลายไปในจุลินทรีย์ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ที่อยู่ในขวดโหลเป็นกระดูกโครงเป็ดต่างๆนะคะ แล้วก็ที่อยู่ในถุงซิปนะคะ จะเป็นลักษณะของปุ๋ยกระดูกที่ผ่าน กระบวนการย่อยด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้ว แล้วก็นำมาบดหยาบและบดละเอียดนะคะ พร้อมใช้งานได้ต่อไปค่ะ หลังจากที่เรา เรียนรู้กระบวนการเตรียมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดยใช้วัสดุเศษเหลือคือพวกกระดูกแล้วนะคะ เราก็จะนี่เป็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ ว่าถ้าจะทำเรียบร้อยแล้ว เราจะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดใหม่ที่มีความเข้มข้น พร้อมที่จะนำไปย่อยจัดการเศษวัสดุในครัวเรือนต่อไป วิธีการใช้ของจุลินทรีย์เนี่ยค่ะ นอกจากเป็นสารบำรุงต้นไม้แล้ว เขายังสามารถที่จะช่วยย่อย หรือว่าหมักรวมกันกับปุ๋ยต่างๆ ในกองปุ๋ยจัดการวัสดุเศษเหลือพวกเปลือกผลไม้ แล้วก็พวกเศษข้าวเศษอาหารต่างๆ ในครัวเรือนได้ด้วยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าถ้าเรามองวัสดุรอบๆตัวเราที่เราเคยเห็นเขาเป็นขยะมาก่อน จัดการอย่างถูกวิธีนำองค์ความรู้หรือเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ เราจะสามารถนำเขากลับมาใช้ใหม่ เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประหลวงชลเวชนะคะ ทีมจุลินทรีย์บางชันนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กับคุณป้าสุทินกันนะคะ ว่าที่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานั้นได้ผลอย่างไรบ้าง เดี๋ยวให้คุณป้าแนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะป้าแจ๋วนะคะ ชื่อสุทินช่างเฮงค่ะ
ก่อนที่ป้าแจ๋วจะใช้จุลินทรีย์ของเรานะคะ มะนาวหรือว่าพืชผักสวนครัวของป้าแจ๋วนั้น มีลักษณะต้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
มะนาวนะคะ ติดบ้างไม่ติดบ้างออกดอกค่ะ แต่ว่าดอกร่วง แล้วก็มีครั้งหนึ่ง ได้ไปดูงานที่กองหนุน ก็ได้รู้จักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำมาต่อยอดใช้เอง
คือก่อนใช้กับหลังใช้ก็มีความแตกต่างกันอย่างเห็นชัดเจนใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ได้ผลค่ะ ตอนนี้มะนาวดกมาก แล้วก็พริก มะเขือ ทุกอย่างที่เป็นสวนครัวตอนนี้ดกมากแล้วก็งามเก็บกินได้ตลอดเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่ป้าแจ๋วนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรามาใช้นะคะ ก็สามารถช่วยลดต้นทุนแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวได้ยังไงคะ
ลดได้เยอะเลยค่ะ ก็มาทำอย่างที่ไปดูงานจากกองหนุนมา ก็เอานำตรงนั้นนะคะมาต่อยอดเข้าก็ได้ใช้น้ำจุลินทรีย์ตรงนี้ ใช้มาตลอดค่ะ ก็ไม่มี ค่าใช้จ่ายอะไรเลยค่ะ
แล้วป้าแจ๋วจะนำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ไปต่อยอดหรือว่าบอกต่อกับเพื่อนบ้านให้รู้จักจุลินทรีย์แล้วก็นำไปใช้ไหมคะ
ตอนนี้ชาวบ้านก็สนใจมากนะคะ ที่มอเกษตรแจกหัวเชื้อไว้ให้อะค่ะ อันนี้ชาวบ้านก็สนใจมาก แต่เขายังไม่รู้วิธีทำที่ถูกต้องมากนัก ค่ะทีนี้ก็ป้าเจียก็อยากจะให้ ช่วย อธิบายรายละเอียดเยอะๆกว่านี้ค่ะ ชาวบ้านสนใจเยอะค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็น ผลผลิตของป้าแจ๋วนะคะ ที่ได้ใช้จุลินทรีย์ของเรานะคะ ว่ามะนาวแล้วก็ผักสวนครัวนั้นเติบโตต้นแข็งแรงยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าแจ๋วมากนะคะ ที่ ให้เรามารับชมแล้วก็มาดูผลผลิตต่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวจารุวรรณ พงษ์สมฤทธิ์ค่ะ เป็นเจ้าของสวนพริกค่ะ สำหรับต้นทุนในการปลูกพริกนะคะ ใช้ไม่เยอะค่ะ แต่ว่าเราจะไปหนักในส่วนของทางปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง ยาป้องกันโรคมากกว่าค่ะ สำหรับปัญหาที่เจอนะคะในการปลูกพริกก็คือโรคกุ้งแห้งค่ะ แล้วก็ใบพริกเนี่ยหงิกงอนะคะ มีตุ่มน้ำผุพองบริเวณเม็ดพริกค่ะ อันนี้นะคะต้องขอบคุณทางพี่ๆ UPP นะคะ ที่แนะนำตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมานะคะ ใช้ผสมน้ำ 50 ซีซีนะคะ ต่อ 20 ลิตรค่ะ ฉีดพ่นทุกๆ 2 วันค่ะ หลังจากฉีดได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ ก็รู้สึกว่าเม็ดพริกเนี่ยเต่งตึงขึ้นนะคะ ไม่ค่อยมีตุ่มน้ำผุพองนะคะ แล้วใบที่ หงิกงอเนี่ยก็คลายนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียวเข้มขึ้นนะคะ
อยู่ดินกินดี โดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์